สวัสดีครับท่านสมาชิกเว็บ ePay Angel ที่รักทุกท่าน อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันแล้วนะครับว่าเว็บ ePay Angel ของเรา มีวัตถุประสงค์ที่จะให้สมาชิกทุกท่านมีเพื่อน เพราะมีเพื่อนก็คือมีเงินครับ และเราปรารถนาให้สมาชิกทุกท่านสามารถสร้างรายได้ผ่านระบบของ ePay ได้ ไม่ว่าจะเป็นหลักพันบาทต่อเดือน หลักหมื่นบาทต่อเดือน หรือหลักแสนบาทต่อเดือน และจะต้องได้ทุกๆเดือน คราวที่แล้วเราได้พูดกันถึงวิธีสร้างรายได้หลักพันด้วยเว็บ ePay Angel ในวันนี้เราจะมาคุยกันว่าจะสร้างรายได้หลักหมื่นบาทและหลักแสนบาทต่อเดือนผ่านระบบของ ePay จะทำได้อย่างไร ก่อนที่เราจะทำได้อย่างนั้นเราต้องมีความรู้หลายอย่างครับ และเราจะต้องเริ่มด้วยการมองภาพรวมว่าคนในโลกนี้มีวิธีหาเงินกันอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนรวยเขามีวิธีคิดและวิธีหาเงินกันอย่างไร เราจะมาเริ่มวันนี้ด้วยแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนได้ทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ขอให้เรามาทบทวนกันอีกที เพื่อจะได้เรียนรู้เรื่องที่ลึกซึ้งกันในวันต่อๆไป ถ้าเราอยากรวยเราจะต้องเลือกอาชีพอะไร จะมีหลักในการคิด มีหลักในการเลือก หลักในการคิดที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในขณะนี้ก็คือการเงินสี่ด้านโดยโรเบิร์ต คิโยสกินะครับ ซึ่งสามารถอธิบายได้ดังนี้ จากภาพนะฮะ เราจะเห็นว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยจะประกอบไปด้วย ตัว E ซึ่งหมายถึงลูกจ้าง ตัว S ซึ่งหมายถึง ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะประกอบด้วยตัว E หมายถึง ตัว B นะครับ หมายถึง business แล้วก็ตัว I หมายถึงนักลงทุน ในโลกนี้มีแหล่งรายได้มาจาก 4 ทาง เรามีแหล่งรายได้จากทางไหน เราก็อยู่ในช่องนั้น 80% ของคนในโลกนี้นะครับ จะอยู่ในฝั่งซ้ายก็คือเป็นลูกจ้าง หรือทำธุรกิจส่วนตัว มีเพียง 20% เท่านั้นครับ ที่จะอยู่ในฝั่งขวาคือเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่หรือเป็นนักลงทุน และคนฝั่งขวา 20% นี้แหละครับ ที่มีความมั่งคั่งรวมกัน 95% ของความมั่งคั่งในโลก ส่วนคนฝั่งซ้ายทั้งโลกมีความมั่งคั่งเพียง 5% ของความมั่งคั่งในโลก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าวิธีหาเงินของคนรวยเนี่ยมีความแตกต่างออกไป คือในขณะที่ลูกจ้างและผู้ทำธุรกิจส่วนตัว ใช้เวลาของตัวเองไปแลกเงิน หมายความว่ารายได้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเวลาที่พวกเขามี และถ้าไม่ได้ทำงานก็จะไม่มีรายได้เข้ามา และเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเวลาของทุกคนน่ะมีจำกัด แต่เจ้าของกิจการหรือนักลงทุนเนี่ยจะมีระบบที่จะช่วยในการทำงานและทำเงินให้ รายได้ของพวกคนรวยเหล่านี้เนี่ยจะไม่ถูกจำกัดด้วยเวลา และไม่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะอยู่ที่ที่ทำงานหรือไม่ ไม่ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เขาทำงานหรือไม่ พูดง่ายๆก็คือเขามีคานผ่อนแรงครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจริงๆเนี่ย เราจะต้องไปอยู่ทางขวาให้ได้ ไม่ใช่อยู่ทางซ้าย การเป็นลูกจ้างหรือทำกิจการส่วนตัวจะทำให้เรา มีชีวิตรอดอยู่ได้ แต่การที่เราจะอยู่ฝั่งขวา เท่านั้นแหละครับที่ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้น ถึงตอนนี้คุณก็จะบอกว่าเอ้ยเรื่องอย่างนี้ใครๆก็รู้ ใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีนักบริหารมืออาชีพมาทำงานให้ หรือไม่ก็ขอเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันยากที่จะเป็นใช่ไหมครับ มันต้องการเงินลงทุนจำนวนมาก และต้องพร้อมที่จะแบกรับความเสี่ยงจำนวนมาก ครับเป็นความจริงอย่างนั้น อย่างไรก็ตามในโลกนี้มีอาชีพอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นของพวกที่อยู่ทางขวา แต่ต้องการเงินลงทุนไม่มาก ความเสี่ยงต่ำมาก และสามารถประสบความสำเร็จได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี ถ้าทำถูกวิธี สามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินและความมั่งคั่งร่ำรวยได้จริงๆครับ ครับมีจริงๆ และเราจะมาหาคำตอบด้วยกันในวันต่อไปครับ